สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ OTOP ติดดาว วันนี้เมย์พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ คุณผู้ชมคะแค่นี้ก่อนนะคะ ต้องบอกว่ามาสุพรรณค่ะ ต้องหัดพูดเนอกันหน่อยนะคะ เมย์พยายามซ้อมนะคะ ซ้อมแล้วซ้อมอีกค่ะ กว่าจะพูดได้ขนาดนี้ ต้องบอกว่าเป็นภาษาที่น่ารัก และก็เป็นภาษาที่เป็นเอกลักษณ์แน่นอนค่ะ นอกจากนี้นะคะมาจังหวัดสุพรรณแล้วค่ะ ต้องหาโอกาสนะคะ ไปกราบสักการะนะคะไหว้หลวงพ่อโตวัดป่าเรไลด้วยนะคะ นอกจากนี้เองค่ะเขาบอกว่าถ้ามาสุพรรณปุ๊บมาถึงปุ๊บอาหารหนึ่งอย่างนะคะ และขนมหนึ่งชนิดที่ต้องทานนั่นคือขนมสาลี่นั่นเอง แต่จะอร่อยแค่ไหนช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ข้าวและหวานเลือกทานตามชอบใจรสไทยไทย ไม่แพ้ชาติใดเลย confirm เกิดจากความภาคภูมิใจและทำขึ้นมาด้วยใจ ก็อยากจะให้คนไทยเป็นกำลังใจช่วยกันอุดหนุนของไทยของเรา ไม่น้อยนะใครหรอกนะ ภูมิปัญญาสินค้าไทย I love OTOP I love OTOP ช่วยกันช็อปช่วยชิมช่วยใช้ ไม่แพ้ใครหรอกนะ ไม่ต้องมองที่ไหนไกล I love OTOP I love OTOP เรามาช็อปใช้ของไทย